สวัสดีครับ ผมยอดนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel InTrendMall ของเรากันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวกระเป๋าของแบรนด์ Peak Design กันต่อนะครับ ในซีรีส์ของ Everyday Line v สอง นะครับ ซึ่งกระเป๋าที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับ ก็คือเจ้า Everyday Backpack Zip นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะสามารถใช้เป็นกระเป๋ากล้องก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ของใช้ในชีวิตประจำวันใช้เป็นกระเป๋า daypack ซึ่งเจ้ากระเป๋าตัวนี้นะครับก็จะต่อยอดมาจากกระเป๋า Everyday Backpack v สอง นะครับให้มีดีไซน์ทันสมัยมากขึ้นนะครับ แล้วก็เพรียวขึ้นนะครับรองรับการใช้งานแบบ everyday bag มากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้เขาจะมีฟังก์ชันพิเศษอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งเจ้า Everyday Backpack Zip นะครับก็จะมี สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นตัว สิบห้า ลิตรนะครับ แล้วก็ตัวขนาด ยี่สิบ ลิตรนะครับ โดยที่ความแตกต่างเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ความจุของกระเป๋านะครับ ตามชื่อรุ่นเลยนะครับ ส่วนฟังก์ชันข้างในเนี่ยก็จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ จะคล้ายๆกัน เรามาดูกันที่เรื่องของวัสดุกันก่อนเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะทำมาจากไนลอน canvas นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเส้นใยพลาสติก แต่ว่าตัวนี้มีความพิเศษก็คือเขาจะใช้เป็นวัสดุที่รีไซเคิลมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นอกจากนี้แล้วครับก็จะมีการเคลือบสาร DWR นะครับ แล้วก็มีการชุบตัว PU อีกทีหนึ่งทำให้เขาเนี่ยสามารถกันน้ำนะครับได้ในระดับหนึ่งก็คือการพวกละอองฝนหรือว่าน้ำที่เปียกหกใส่ได้อยู่นะครับ แล้วก็นะครับความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าสี Ash สี Midnight แล้วก็สี Bone เนี่ยก็จะได้รับมาตรฐานจาก Bluesign นะครับว่าเขาเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับตลอดกระบวนการผลิตของเขาเลยนะครับ ต่อไปเป็นซิปนะครับ นี่จะเห็นว่าเป็นซิปที่มีโลโก้ของ Peak Design เขาอยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือซิปพิเศษที่เรียกว่า Ultra Zip นะครับ ซึ่งจะเน้นเรื่องความคงทนนะครับ แล้วก็ความง่ายในการรูดนะครับ ปกติถ้าเป็นพวกกระเป๋าที่มันมีเหลี่ยมมีมุมนะครับ เวลารูดมันก็จะติด แต่เจ้าตัวนี้เนี่ย โอ้โห ไม่ไม่ไม่ติดเลย สามารถรูดได้อย่าง smooth นะครับ แล้วก็เขาจะสามารถรูดเปิดกระเป๋าได้สูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเลยนะครับ นี่ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า ถ้าเราแกะตัว FlexFold ตรงนี้ออก เพื่อจัดของข้างในเนี่ย ก็สามารถเปิดได้แบบนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือซิปของเขาเนี่ยจะมีถึง สี่ ตัวด้วยกันนะครับ นี่เป็นซิปคู่นี้ แล้วก็ซิปอีก หนึ่ง คู่นะครับ ซึ่งทำให้เขาสามารถเปิดกระเป๋าได้จาก สอง ทิศทางนะครับ ไปเป็นทิศทางนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าทิศทางจากด้านบนก็ได้ ซึ่งมันจะทำให้เขาอ่ะสามารถเปิดกระเป๋าได้ใน สอง รูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบแรกนะครับ ก็คือการเปิดใช้งานเพื่อหยิบของจากด้านบนนะครับ นี่ก็จะรูดมาถึงประมาณอ่าตรงนี้นะครับ ตรงมุมนี้พอดี นี่ก็จะสามารถเปิดหยิบของจากข้างบนได้นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเปิดที่เรียกว่า Side Access นะครับ หลังจากที่เราสะพายกระเป๋าอยู่อยากจะหยิบของง่ายๆเนี่ยก็เหวี่ยงกระเป๋าขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็เปิดกระเป๋าจากด้านนี้นะครับนี่ก็จะสามารถหยิบของจากด้านข้างกระเป๋าได้นะครับในลักษณะแบบนี้ ต่อไปมาเป็นสายกันบ้างนะครับสายของเขาเนี่ยก็จะเป็นสายที่ออกแบบมาให้นุ่มสบายนะครับก็คือด้านในตัวนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะของโฟมคืนรูปนะครับคล้ายๆที่อยู่ในรองเท้าตัวนี้ก็ทำให้เวลาที่แบบใส่ของหนักๆแล้วสายสะพายมันกดไหล่เราเนี่ยตัวนี้มันก็จะนุ่มนะครับแล้วก็ซึมซับแรงกดได้ดีนะครับแล้วก็จุดที่เชื่อมต่อระหว่างสายกับกระเป๋าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นหมุดนะครับตัวนี้ทำให้เขาสามารถเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ได้นะครับซึ่งก็คือเวลาที่เราเหมือนอาจจะมีการเหวี่ยงน้ำหนักนะครับขึ้นกระเป๋ามาแบบนี้มันจะไม่ต้องรับแรงโดยตรงนะครับอย่างถ้าสมมติว่าเป็นการเย็บติดตายเอาไว้ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเหวี่ยงกระเป๋าไปด้านข้างบวกกับน้ำหนักกระเป๋าเนี่ยมันก็อาจจะขาดไปเรื่อยๆได้นะครับก็ทำให้กระเป๋าเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ต่ำลงแต่เจ้าตัวนี้ก็จะทำให้สามารถป้องกันปัญหาในจุดนั้นได้นะครับแล้วก็นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบาะที่บุให้นุ่มนะครับเวลาที่เราสะพายแล้วก็ช่วยให้รองรับแผ่นหลังมากขึ้นนะครับเมื่อประกอบกับเรื่องของสายเนี่ยก็ทำให้เราสามารถสะพายกระเป๋าได้ในเวลานานนะครับ อ่ะทีนี้เรามาลองสะพายกันดูนะครับทีนี้ก็จะมีในเรื่องของสายนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่การปรับระดับสายก่อนเขาจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าเราสมมติอยากปรับสายให้มันยาวขึ้นนะครับให้ไม่กระชับหลังมากเกินไปอ่ะเราก็ดึงตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ก็จะผ่อน ระดับนี่ครับจะเป็นการสะพายแบบหลวมๆนะครับแล้วถ้าเราอยากให้มันกระชับหลังนะครับก็ดึงตัวนี้อ่ะจะเห็นว่าเขาปรับระดับสายได้ค่อนข้างง่ายนะครับเขาก็จะมีสายคาดอกนะครับซึ่งสายคาดอกเนี่ยก็จะสามารถแกะออกมานะครับเพื่อที่จะเอามา ล็อกได้ง่ายนะครับจะเห็นว่าตรงนี้ก็จะมีเป็นคล้ายๆเป็นข้อๆเป็นระดับนะครับสามารถปรับมานะครับให้เป็นลักษณะที่เราต้องการได้นะครับตามถนัดเลยอาจจะเป็นระดับฝั่งนี้ก็ได้ตรงกลางหรือว่าด้านล่างนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้กระชับนะครับตรงนี้ก็สามารถดึงให้แน่นขึ้นหรือคลายสายให้หลวมลงได้อีกนะครับแต่ทีนี้สำหรับสายคาดเอวเนี่ยก็เขาจะไม่ได้มีสายคาดเอวมาด้วยนะครับแต่จะมีเป็นจุดที่เตรียมเอาไว้รองรับกับอุปกรณ์เสริมของเขานะครับนี่จะเป็นตรงนี้ก็คือจะเป็น hip belt นะครับซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเขาก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมที่จะทำหน้าที่เป็นสายคาดเอวแล้วก็เป็นของที่มี Features พิเศษนะครับเดี๋ยวรอดูติดตามกันในครั้งต่อๆไปนะครับ แล้วก็สายของเขานะครับก็สามารถติดกับเจ้า Capture ได้นะครับนี่ของแบรนด์ Peak Design นะครับเพื่อใช้งานกล้องถ่ายรูปได้อย่างสะดวกนะครับโดยเขาก็จะติดตั้งกับสายกระเป๋าข้างใดข้างหนึ่งนะครับก่อนอื่นนะครับก็จะต้องขันตัวน็อตออกมาทั้งหมดก่อนนะครับก็คือขันออกมาเลยเพราะว่าตัวนี้สายเขาจะค่อนข้างหนานะครับจากนั้นก็เอา Capture นี่ประกบไว้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับพอหมุนจนแน่นแล้วก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็จะสามารถพักกล้องไว้กับสายกระเป๋าเวลาที่เราแบบอยากจะพักกล้องไว้ชั่วคราวไม่อยากเก็บเข้าไปในกระเป๋านะครับ นอกจากการสะพายนะครับก็จะมีเป็นเหมือนหูจับกระเป๋านะครับอีกสามจุดด้วยกันนะครับก็คือด้านข้างนะครับสองจุดนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ด้านหลังเขาที่เป็นตัวบุรองหลังเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนช่องเสียบอยู่นะครับก็สามารถเอากระเป๋าเนี่ยเสียบเข้ากับกระเป๋าล้อลากหรือว่ากระเป๋าลักเกจในลักษณะแบบนี้ได้นะครับก็คือเวลาที่เราสมมติเดินทางอาจจะเป็นสนามบินเงี้ยจังหวะที่เราลากกระเป๋าลักเกจเนี่ยเราก็เอาตัวนี้เสียบพักไว้ก่อนได้นะครับ แล้วก็จะมีที่ด้านข้างนะครับจะเป็นช่องที่เอาไว้ใส่อาจจะเป็นพวกขวดน้ำหรือว่าใส่ขาตั้งกล้องได้นะครับก็จะเป็นช่องที่เป็นลักษณะของมียางยืดอยู่เพื่อสามารถขยายได้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะมีที่ด้านขวา นี่ เขาจะมีแถมตัวนี้มาให้นะครับจะเป็นยางยืดที่เอาไว้ติดกับกุญแจนะครับอ่าบางทีเวลาที่เราสะพายกระเป๋าอยากจะหยิบกุญแจบ้านออกมาเร็วๆนะครับก็อาจจะซ่อนไว้ในช่องนี้นะครับนี่ลงไปลึกๆนะครับก็สามารถดึงไปไขได้นะครับหรือว่าจะปลดที่เป็นกุญแจไปไขเลยก็ได้นะครับก็จะช่วยให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงช่องใส่ของกันบ้างนะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองช่องใหญ่ๆนะครับก็คือช่องใส่สัมภาระหลักที่เมื่อกี้เราเปิดให้ดูกันเดี๋ยวเรามาเจาะด้วยกันนะครับแล้วก็ช่องใส่แล็ปท็อปแล้วก็แท็บเล็ตนะครับซึ่งเขาก็จะแยกออกมานะครับก็สำหรับเจ้าตัว ยี่สิบ ลิตรเนี่ยจะสามารถใส่แล็ปท็อปขนาด สิบห้า นิ้วได้นะครับซึ่งก็จะเป็นแล็ปท็อป MacBook ของ Apple นะครับ ส่วนตัว สิบห้า ลิตรเนี่ยจะสามารถใส่แล็ปท็อปขนาด สิบสาม นิ้วของ MacBook ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เปิดเป็นช่องแยกที่มีการ safety เอาไว้ได้นะครับ ซึ่งนอกจากแล็ปท็อปเนี่ยเขาก็จะสามารถใส่แท็บเล็ตได้นะครับ ก็คือเจ้าตัว ยี่สิบ ลิตรเนี่ยจะสามารถใส่ตัว iPad ของ Apple เนี่ยขนาด สิบสองจุดเก้า นิ้วได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองกับโน้ตบุ๊กแบรนด์อื่นที่ไม่ได้มีในสเปคกันบ้างนะครับว่าตัว สิบห้า นิ้วเนี่ยสามารถใส่เข้าไปได้หรือเปล่านะครับ ก็จะไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ตรงซิปเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้สามารถใส่ของที่มีขนาดใหญ่เข้าไปได้ง่ายนะครับก็จะไม่ใช่ซิปเป็นแบบฝาตัดอย่างเดียวนะครับแล้วก็ เอาตาซิปรูดปิดต่อไปก็จะเป็นช่องหลักนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรนะครับเดี๋ยวเราเปิดจาก ตัวด้านข้างกันนะครับ อ่า โอเค นี่ก็จากฝั่งนี้ก็จะเห็นว่าจริงๆกระเป๋าก็จะเป็นโครงนะครับลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใหญ่ๆให้เราจัดสรรได้เองเลยเนี่ยเป็นช่องใหญ่โดยที่เขาจะมีตัวช่วยจัดระเบียบนะครับที่เรียกว่า FlexFold นะครับซึ่ง FlexFold เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวจัดระเบียบที่สามารถแกะออกได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างมาให้ตัวหนึ่งนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้จะเป็นตัวจัดระเบียบที่สามารถแกะออกได้เพื่อเปลี่ยนตำแหน่งให้มัน อาจจะลงมาข้างล่างหรือขึ้นไปข้างบนนะครับตามแต่สัมภาระที่เราจะใช้ในแต่ละครั้งนะครับแล้วก็สามารถพับได้นะครับในลักษณะแบบนี้ซึ่งทำให้แต่ละชั้นเนี่ยสามารถแบ่งช่องย่อยๆได้อีกนะครับถ้าเราอยากจะใส่ของทั้งสองฝั่งเลยสำหรับอาจจะหยิบของด้านซ้ายบ้างขวาบ้างก็พับตัวนี้ขึ้นมานะครับก็จะเป็นช่องใส่ของย่อยๆได้นะครับนี่แบบนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจังหวะที่ใส่ของจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ของกันนะครับก็เดี๋ยวเราลองใส่ทั้งกล้องแล้วก็สัมภาระกันเลยนะครับ เปิดด้านข้างเป็นลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ อย่างตัวนี้เราก็ลองเอาเลนส์นะครับเลนส์ยาวเลยเจ็ดสิบสองร้อยเนี่ยใส่เข้าไปในช่องนี้ก่อนนะครับหนึ่งช่อง จากนั้นช่องต่อมาเนี่ยเราก็จะพับตัวนี้รอเอาไว้นะครับนี่พับเอาไว้เพื่อที่เราจะใส่กล้องพร้อมเลนส์เข้าไปหนึ่งตัวนะครับ ก็คือใส่เข้าไปได้เลยอ่าก็จะเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นพอเรามีการแบ่งชั้นที่ฝั่งหนึ่งเนี่ยเราไปลองดูกันที่อีกฝั่งหนึ่งกันนะครับ อ่าเรามาเปิดอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับ อ่าก็คือเมื่อกี้เลนส์ที่เราใส่มาจากอีกด้านหนึ่งก็จะทะลุมาแต่ด้านที่เราทำเป็นชั้นกั้นไว้เนี่ยก็จะสามารถใส่ของได้อีกที่ฝั่งนี้นะครับสมมติเราเลยเลนส์อีกตัวหนึ่งแล้วก็ พับอีกข้างบนมาแบบนี้นะครับ พับแบบนี้ เราก็จะสามารถใส่เลนส์เข้ามาที่ฝั่งนี้ได้นะครับแล้วก็ปิดกระเป๋าได้เลยแล้วก็ปิด ตัวนี้ก่อน อ่ะแบบนี้แล้วก็เปิดกระเป๋าจากด้านบนกันบ้างนะครับก็จะเห็นว่ามันก็ยังมีพื้นที่เหลือนะครับให้เราสามารถใส่ของได้อยู่นะครับอย่างเราอาจจะเอาเป็นเสื้อแจ็คเก็ตตัวใหญ่หนึ่งตัวเนี่ยใส่เข้าไปง่ายๆนะครับ นี่ใส่ได้อ่ะแล้วก็ไอการเปิดจากด้านบนเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีเป็นช่องซิปนะครับหนึ่งช่องก็อาจจะใส่ของจุกจิกที่ต้องหยิบใช้บ่อยๆครับอาจจะเป็นกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือที่ขนาดเล็กเนี่ยเพราะฉะนั้นพอเราสะพายกระเป๋าเจ้าตัวเนี้ยเวลาเดินทางเนี่ยอยากจะหยิบของไวๆก็เปิดช่องนี้หยิบของได้เลยนะครับพกเป็นใบเดียวเสร็จสรรพเลยนะครับแล้วก็ที่ด้านข้างนะครับเขาก็จะมีช่องเล็กๆตรงฝากระเป๋าด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยเหมือนกันก็คือจะเป็นช่องสำหรับจัดระเบียบนะครับโดยจะเป็นช่องเป็นเหมือนยางยืดนะครับนี่แล้วก็มีแม่เหล็กช่วยปิดนะครับหนึ่งจุดแล้วก็เป็นช่องซิปนี่แบบนี้อีกหนึ่งจุดนะครับก็จะมีช่องยางยืดเล็กๆนะครับสองช่องเพื่ออาจจะใส่เมมกล้องนะครับหรือว่าอาจจะเป็นของจุกจิกเล็กๆอะไรเนี่ยใส่ๆเข้าไปจะได้จัดระเบียบได้นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราใส่ของด้านในเต็มเอียดและมันยังมีสัมภาระบางอย่างเหลือนะครับไม่ว่าจะแบบใส่เข้าไปด้านในโดยตรงเลยไม่ได้นะครับอาจจะยาวเกินไปอย่างเช่นพวกขาตั้งกล้องหรือว่าอาจเป็นถุงนอนเป็นมินิเต็นท์นะครับเขายังสามารถแพ็คของเหล่านี้เอาไว้นอกกระเป๋าแล้วก็ปลอดภัยแน่นหนาไม่ร่วงไม่หล่นได้นะครับโดยสิ่งที่เขาจะใช้ก็คือเป็นสายนะครับสองเส้นนะครับซึ่งเขาจะแถมมานะครับซึ่งสายตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของตะขอนะครับที่จะเอาไว้ล็อกกับจุดต่างๆของเขานะครับนี่ก็จะเห็นว่าพอล็อกเสร็จปุ๊บมันจะมีเสียงดังกึกนะครับซึ่งสายนี้ก็จะสามารถปรับระดับได้นะครับดึงให้แบบยาวหรือว่าสั้นได้นะครับนี่ลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองผูกของในฝั่งด้านข้างก่อนนะครับอันนี้จะเป็นขาตั้งกล้องนะครับของ Peak Design พร้อมเคสนะครับก็เดี๋ยวตั้งต้นเนี่ยเราจะต้องเอาปลายของตะขอของสายเนี่ยไปติดไว้ที่ห่วงของเขาที่อยู่ด้านข้างกระเป๋าก่อนนะครับในลักษณะแบบนี้จากนั้นก็เอาของที่เราจะใส่เนี่ย ขาตั้งกล้องตัวนี้ ไปใส่ไว้ในช่องนะครับ จากนั้นก็เอาปลายตะขออีกฝั่งเนี่ยไปล็อกกับห่วงที่อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะทำห่วงตรงนี้เอาไว้ที่หลายมุมของกระเป๋านะครับเพื่อให้เราสามารถล็อกของได้ในหลายตำแหน่งนะครับจากนั้นนะครับก็ ผูกตัวนี้ครับให้แน่นนะครับอ่า ลักษณะแบบนี้ซึ่งตัวนี้ก็จะสามารถพกพาของได้นะครับนี่อย่างตัวขาตั้งกล้องนี้ก็จะไม่โคลงเคลงนะครับส่วนถ้าเป็นของที่ใหญ่หน่อยนะครับผูกไว้ที่ด้านข้างไม่ได้เนี่ยเราก็จะผูกไว้ที่อาจจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราจะมาสาธิตที่ด้านล่างนะครับก็คือเขาก็จะมีห่วงสำหรับติดตะขอของสายไว้สี่จุดนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมติดรอไว้เลยเพราะของที่เราจะลองผูกกันก็จะเป็นอ่ะเป็นถุงนอนนะครับซึ่งก็จะขนาดใหญ่พอสมควร ก็ เอาสายเนี่ยล็อกไว้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ทำสายเนี่ยปลดไว้ให้ยาวก่อนแล้วก็จะได้ล็อกได้ง่ายนะครับก็ถ้าเป็นของที่ขนาดเล็กกว่านี้นะครับก็สามารถรัดตัวนี้ให้แน่นได้นะครับที่จุดนี้จะเป็นจุดที่สามารถปรับระดับของสายได้เหมือนเดิมแต่ว่าตัวนี้ก็คือแน่นเต็มที่แล้วเวลาที่เราสะพายกระเป๋าเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนห้อยท้ายไว้เหมือนลักษณะคล้ายๆกระเป๋า backpacker ครับ สุดท้ายก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับระหว่างกระเป๋ารุ่น Everyday Backpack Zip นะครับกับ Everyday Backpack วี สอง นะครับว่าตัวนี้มันต่างกันยังไงเพราะว่าโดยพื้นฐานเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับข้อหนึ่งนะครับก็จะเป็นในเรื่องของซิปช่องเปิดเก็บของในช่องใส่สัมภาระหลักนะครับก็ตัวซิปเหมือนที่เราเกริ่นกันไว้นะครับก็จะเป็นระบบสี่ซิปนะครับที่สามารถเปิดของออกมาได้สองร้อยเจ็ดสิบองศานะครับเอาถ้าเป็นด้านข้างก็จะเปิดจากซิปตัวนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของตัว Everyday Backpack วี สอง เนี่ยก็จะเป็นซิปด้านละสองซิปเหมือนกันนะครับเป็นซิปเปิดจากด้านบนหรือด้านล่างก็ได้นะครับแต่ว่าในส่วนการหยิบของจากด้านบนเนี่ยก็จะใช้ระบบของ Mag Latch นะครับ อ่าแล้วแต่คนถนัดว่าชอบแบบไหนนะครับข้อสองนะครับจะเป็นเรื่องของทรงของกระเป๋าอย่างที่เห็นว่า Everyday Backpack วี สอง เนี่ยก็จะค่อนข้างกว้างกว่านิดนึงส่วน Everyday Backpack Zip เนี่ยจะเป็นเน้นในเรื่องของความเพรียวนะครับตัวกระเป๋าเนี่ยก็จะมีความกว้างที่น้อยกว่านะครับก็อันนี้ก็คือแล้วแต่คนเลยว่าชอบให้แบบกระเป๋ามันอยู่ในทรงของลักษณะแบบไหนนะครับต่อไปข้อที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Flex Fold ที่เอาไว้ใช้จัดระเบียบพื้นที่ภายในนะครับซึ่งเจ้าตัว Everyday Backpack Zip เนี่ยก็จะมี Flex Fold มาให้สองแผ่นนะครับส่วนเจ้าตัว Everyday Backpack วี สอง เนี่ยก็จะมีให้ทั้งหมดสามแผ่นนะครับข้อที่สี่นะครับก็จะเป็นเรื่องของสายรัดนะครับเจ้าตัว Everyday Backpack Zip เนี่ยก็จะมีสายรัดทั้งหมดสองเส้นที่เมื่อกี้เราลองให้ดูส่วนตัวนี้เขาจะให้มาเยอะหน่อยนะครับตัว Everyday Backpack วี สอง เนี่ยเขาจะมีสายรัดแบบเมื่อกี้มาให้ทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันนะครับข้อห้านะครับข้อสุดท้ายก็คือ Everyday Backpack วี สอง เนี่ยเขาจะมีแถบแม่เหล็กนะครับในส่วนของสายนะครับซึ่งจะช่วยให้สามารถเก็บสายให้เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับแต่ว่าเจ้าตัวซิปเนี่ยก็จะไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของสีสำหรับเจ้าตัว สิบห้า ลิตรเนี่ยก็จะมีครบทั้ง สี่ สีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสี Bone สี Midnight สี Ash หรือว่าสี Black นะครับส่วนเจ้าตัว ยี่สิบ ลิตรเนี่ยก็จะมี สาม สีนี้นะครับก็คือจะมีสี Midnight สี Ash แล้วก็สี Black นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้ากระเป๋า Everyday Backpack Zip นะครับของแบรนด์ Peak Design ก็เลือกรุ่นที่เหมาะกับรูปแบบการใช้งานกันได้ตามสะดวกเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่สนใจตัวสินค้าก็สามารถลงไปดูในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Ultra Zip รูดปิดนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องการเข้าโค้ง
แต่เข้าโค้ง ไม่ชอบชอบเอาเอาเอา